Optical แปดสิบแปด เปิดตัวศูนย์ Family Eye Care แห่งแรกของประเทศไทย ที่จะช่วยดูแลสายตาลูกค้าทุกคนทั้งครอบครัว ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุ เราดูแลสายตาของลูกค้าโดยพนักงานผู้เชี่ยวชาญด้านสายตา มายาวนานมากกว่า ยี่สิบห้า ปี ศูนย์ Family Eye Care ช่วยดูแลสายตาของลูกค้า เหมือนดูแลสายตาของคนในครอบครัว เพราะครอบครัวคือสมาชิกที่เราต้องดูแลมากเป็นพิเศษ ให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษ และเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนพิเศษ สำหรับมุมแรกที่ขอนำเสนอคือมุม Kids Zone มุมสำหรับเด็กจนถึงวัยรุ่น ที่มีเครื่องวัดสายตา Open Field สำหรับทดสอบและประเมินการมองเห็นของเด็ก เช่น ประเมินสายตา ประเมินการเห็นสี พร้อมมีกรอบแว่นเด็กสีสันสดใสให้เลือกมากมาย พร้อมให้ลูกน้อยของคุณได้สนุกในทุกมุมของโซนนี้ และสำหรับมุมถัดมา อี จี จี Corner หรือที่หลายท่านเรียกว่า A Corner กับมุมแว่นตาดีไซน์ทันสมัย รูปแบบที่โดดเด่นแปลกตา ตอบโจทย์ให้กับวัยรุ่น หรือวัยแรกเริ่มทำงาน ให้คุณสนุกกับแบบแว่นตาที่ไม่ซ้ำกันได้ในทุกวัน เมื่อความมั่นคงในชีวิตเกิดขึ้น แว่นตาแบรนด์เนมเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ตอบโจทย์ความต้องการของชีวิต ทาง Optical แปดสิบแปด ก็มีมุมแบรนด์เนม Corner ซึ่งรวบรวมแว่นตาแบรนด์เนมจากหลากหลายแบรนด์ดัง ทั้งแบบแฟชั่น แบบ functional ที่มีเอกลักษณ์ความพิเศษเฉพาะของแบรนด์ ให้คุณเพลิดเพลินในการเลือก ให้เหมาะกับการใช้งานตามไลฟ์สไตล์ของคุณ และสำหรับมุมสุดท้าย เรียกว่าเป็นมุมไฮไลท์ที่มีความพิเศษ และตอบโจทย์ให้กับผู้ที่มีค่าสายตาตามอายุ อย่างมุม Progressive Lens Center ที่มาพร้อมกับการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ให้คุณมาสัมผัสกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย ช่วยดูแลและรักษาดวงตาของคุณ ให้สามารถมองภาพได้ชัดเจนในทุกระยะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆในการวัดสายตา มีเลนส์ให้ทดลองสวมใส่ก่อนใช้งานจริง รวมถึงมุมการใช้งานห้องครัวและคอมพิวเตอร์ ที่เสมือนหนึ่งในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ศูนย์ Family Eye Care ถือเป็นศูนย์สำหรับทุกคนในครอบครัว ที่จะช่วยดูแลสายตาอย่างดีที่สุด เรามีบริการหลากหลายสาขา เช่น เซ็นทรัลปิ่นเกล้า ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต แฟชั่นไอแลนด์ และตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป และจะมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ เพื่อช่วยดูแลสายตาของทุกคน ดังคนพิเศษในครอบครัวของเรา เรียนเชิญทุกท่านมาสัมผัสกับความสุข ความอบอุ่น ที่ศูนย์ Family Eye Care ณ ร้าน Optical แปดสิบแปด